สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้หมอแจนจะมาทำ เช็คพลังงานนะคะ ข่าวดีสิ่งดีสิ่งใดที่กำลังรอคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู ตั้งแต่วันที่ 8 เดือน 8 เป็นต้นไปนะคะ สถานการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นภายใน 1 เดือน 3 เดือนหรือ 1 ปีก็ได้นะคะ หลังจากที่คุณชมคลิปนี้นะคะ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หลังจากวันที่ 8 เดือน 8 เป็นต้นไปนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆรอเพื่อนๆอยู่บ้างนะคะ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เพราะช่องเราเน้นความรักเนาะ ไพ่ใบแรก เด็กถือถ้วย 8 เหรียญ Temperance มีคนที่ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะคะ อาจจะ ส่งข้อความข่าวสารมาถึงคุณ นะคนคนนี้จะเข้ามา มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะในความรักความสัมพันธ์ อาจจะเข้ามาแสดงออกความรักความรู้สึกนะหยิบยื่นไมตรีให้คุณ ขอโอกาสนะคะทำงานในความสัมพันธ์ คนคนนี้อาจจะอยู่ไกลกับคุณก็ได้ นะ มีพลังงานของชาวธาตุดินนะชาวธาตุไฟ คนคนนี้ของคุณนะที่เข้ามาเนี่ยตั้งแต่8วันที่8เดือน8นะคะ จะเป็นสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงขึ้นคนคนนี้เป็นพลังงานธาตุดินก็คือ พฤษภกันมังกรหรือเขาเป็นคนที่นิ่งๆโฟกัสที่ตัวของเขาเองเป็นหลัก โฟกัสเรื่องความมั่นคงมั่งคั่งการงานการเงินของเขาแต่เขาเป็นคนที่ทำอะไรช้ามากๆในความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้มีการติดต่อสื่อสารมีการส่งข้อความถึงคุณแล้วนะคะ แต่มันยังเป็นการปรับสมดุลนะคะเขาบอกว่าเป็นการที่เราจะเรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งคุณ ไม่ได้รู้สึก กระตือรือร้นนะคะคุณแบบไม่ได้แปลกใจหรอกหมอแจนกลับเข้ามาคุยพูดคุยมากกว่าเดิมก็จริงแต่คนคนนี้เขาไม่ค่อยมีเวลานะคะเวลาที่จะพักผ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะรับภาระหน้าที่งานเยอะงานหนักนะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์นะคนคนนี้มีความมั่นคงนะ มีความมั่นคงต่อคุณนะคะ การพูดบอกหรือแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกอย่างเช่น ในอดีตเรา คิดว่าไม่มีทางหรอกที่คนนี้จะกลับเข้ามาคุยกับเราหรือจะเข้ามาจีบเรา หรือจะมายื่นไมตรีให้เราดูเขาเฉยๆนิ่งๆไม่รู้คิดยังไงนะ แต่จากเนี้ย นะแต่ใครบางคนอาจจะมีพลังงานนี้คาบเกี่ยวช่วง ตั้งแต่กลางๆเดือนกรกฎาคมอะนะคะไปปลายเดือนถึงไปปลายเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะ มันเป็น energy ที่เขาตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างส่งข้อความข่าวสารหรือบอกความรู้สึกต่อคุณนะเป็นการพูดการจีบนะในแบบรูปแบบโรแมนติก นะ มีพลังงานราศีสิงห์ขึ้นมาเห็นไหมคะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณกับคนคนนี้มีความแตกต่างจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังเข้มข้นในพลังงานที่คนคนนี้จะเข้ามา มีอิทธิพลต่อคุณนะคะความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เมื่อก่อนคุณอาจจะคิดว่า เราสนใจเขาฝ่ายเดียวหรือเปล่าเนาะเอ๊ะหรือยังไงนะแต่ตอนนี้คนคนนี้มีพลังงานที่มุ่งมั่นนะคะที่มุ่งมั่นที่อยากจะทำอะไรจริงๆจังๆนะ ในการพูดคุยกับคุณนะมีพลังงาน energy ที่เชื่อมโยงถึงแม้ จะแตกต่างด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ วัยวุฒิคุณวุฒิอายุมุมมองหรือศาสนาภาษาวัฒนธรรมงานเขางานคุณอะไรเงี้ยที่ทำนะคะ แต่มันยังมีความเชื่อมโยงที่คุณและเขาอ่ะจะต้องกลับมาเกี่ยวข้องนะนึกออกไหม ในอดีตเป็นยังไงก็แล้วแต่นะแต่ตอนนี้คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณมันเป็นสิ่งที่เบื้องบนกำหนดนะหมอว่า นะคะหมอแจนว่าอย่างนั้นนะ มันเป็นสิ่งที่ การกระทำของคุณและการกระทำของเขาที่มีต่อกันนะคะ ในอดีตอาจจะเป็น ในอดีตชาติก็ได้หรือในอดีตปัจจุบันชาตินี้ก็คือสิ่งที่คุณทำดีบางสิ่งบางอย่างนะที่ แสดงออกนะการกระทำของคุณเนี่ยทำให้คนคนนี้ อยากจะพยายามนะคะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจเคลียร์ใจกับคุณขอโอกาสจีบคุณขอโอกาสแสดงซึ่งความรักความรู้สึก พลังงานไพ่ Justice นะคะ มันเป็นคำตัดสิน นะคะการตัดสินใจของเขาก็ได้เช่นกันในระหว่างที่ ไม่ได้พูดคุยกับคุณเงียบไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่ในอดีตนะคะเป็นการคิดและไตร่ตรองและตัดสินใจมีพลังงานลัคนาสิงห์กับลัคนาตุลราศีตุลราศีสิงห์นะคะที่จะมีอิทธิพลจากนี้ในชีวิตคุณนะต่อไปนี้นะคะ คนคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่ ยึดถือกฎ นะ กฎอะไรต่างๆนะที่เขา เชื่อถือ ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมกฎขององค์กรหรือกฎของความเชื่อของเขาหรืออะไรก็ได้นะคะต่างๆนะการให้และได้รับมันจะเท่าเทียมกัน จริงๆมันอาจจะเป็นคำตัดสินของจักรวาลของเบื้องบนว่า ถึงเวลาและณตอนนั้นที่คนคนนั้นนิ่งเฉยไม่แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกกับคุณมันอาจจะไม่ใช่เวลา แต่ณตอนนี้เขา ให้คุณสองคนวาน ให้เขาอะนะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจนเหมือนว่า ต้องทำและต้องมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยไม่งั้นคุณสองคนน่ะนะจะไม่ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์สักทีนะจักรวาลก็คือหนุนหลังคุณอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลือคุณนะคะให้ความเปลี่ยนแปลงนี้มันเกิดขึ้นในความคิดความรู้สึกนึกคิดของคนคนนี้ นะชาวธาตุไฟนะมีพลังงานของ Temperance ราศีธนูนะ เขาบอกว่าแต่ตัวคุณนะรู้สึกแบบ ก็เฉยๆแล้วอะไม่ได้รู้สึกอะไรมาก บางคนนะคะบางพลังงานชาวธาตุไฟนะคะ อาจจะแบบว่าคือเหมือน มีอะไรที่บล็อกที่ปิดกั้นนะบล็อกใจของคุณน่ะ นะคะ อาจจะเป็นความหวาดระแวงเอ๊ะจะกลับเข้ามาคุยนี้มันจะจริงไหมนะคือเหมือนคุณกำลังเริ่มรู้สึกเหมือนไม่เชื่อใจในการที่กลับมาติดต่อสื่อสารครั้งนี้นะไม่เชื่อใจ นะมี energy ที่บล็อกที่ปิดกั้นเพราะอะไรคะ เราไม่ได้คาดหวังแล้วเราเฉยเรานิ่งกับ energy ของคนคนนี้แล้ว ในตอนแรกที่เราเคยมี passion ต่อคนคนนี้อย่างมาก เรา เหนื่อยและเราพักและหรือเราถอนใจหรือเราปรับสมดุลความรู้สึกของตัวเองและเราเข้มแข็งแข็งแกร่งดึงพลังงาน energy คือไม่ไปหลงไหลไม่ไปคลั่งไคล้เขาแล้ว แต่สิ่งที่เราได้กลับมาก็คือ อยู่ดีๆคนนี้ก็กลับเข้ามาในชีวิตเราได้นะคะอย่างแบบคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่น่าจะคาดคิดไม่คาดคิดอะไรแบบนี้นะคะ คนคนนี้นะคะอยากนะคะอยากให้คุณอยากให้ความชัดเจนกับคุณนะเขามีพลังงานที่แข็งแกร่งมากเลยที่แบบว่า อยากจะมาใกล้ชิดอยากจะมาให้ความชัดเจน อยากจะมาบอกความรู้สึกแต่หมอเชื่อว่าบางคนเนี่ยคนคนนี้บอกความรู้สึกกับคุณไปแล้วนะคะเพราะว่า Judgment เนี่ยกับ Page of Cup เนี่ยมันเป็นการบอกว่า ชอบคุณอยากขอคบกับคุณไม่ได้คุยกับคนอื่นเยอะหลายคนนะคะแต่คุณก็ยังรู้สึกว่า เฉยๆให้จักรวาลทำงานเนี่ยนะบางคนคุณก็จะคิดว่าโอเคช่างมันเถอะให้จักรวาลทำงานถ้ามันจะเป็นของเรามันก็เป็นเองแหละนะคะเนี่ยจักรวาลก็เลยบอกว่า <coughs> ตัดสินใจเหมือนคำตัดสินใจหรือคำประกาศว่า ใครคนใดคนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะพลังงานราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่ เขาอาจจะไม่เป็นราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ก็ได้คือมีพลังงานที่ เขาเรียกว่าดื้อดึงนะอีโก้นะคะ อยากจะทำในสิ่งที่ถูกหรือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่แบบยังไม่ใช่เวลามันมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างมันก็เลยทำให้เขาคนนี้นะคะนิ่งเฉย ไม่ได้แสดงออกความรักความรู้สึกนะแต่ต่อจากนี้เนี่ยคุณจะได้คุยกับคนนี้แหละนะคะ แบบว่า เป็น energy ที่ มีพลังงานที่เชื่อมโยงแบบแข็งแกร่งอะแข็งแกร่งนะแบบไม่มีอะไรที่จะมา เขาเรียกว่าพังทลายความสัมพันธ์ของคุณสองคนได้นะคะสิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณวันนี้นะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแต่ตัวคุณน่ะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่บล็อกหรือปิดกั้นหรืออุดตันในความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะคะเราก็เริ่มรู้สึกว่า ถ้าเข้ามาแล้วหรือกลับเข้ามาหรือมาพูดคุยนี้นะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย ใช่หรือเปล่าอะไรแบบนี้มีความลังเลสงสัยนะ เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของคนคนนี้ที่มาหาคุณหน่อย King of Wands นะคะ เขาบอกว่าตอนนี้นะสถานการณ์ตอนนี้เขาพร้อมนะคะ ที่จะมี passion ที่จะ action นะคะเขารอคอยวันเวลานะรอคอยเวลารอคอยจังหวะโอกาสคือเขาอะไม่ได้ใช้อารมณ์ที่อาจจะรู้สึกกับคุณแต่ใช้เวลาในการคิดวิเคราะห์แล้วก็ไต่ตอง มี passion มีไฟปรารถนา ทำอะไรก็ต้องประสบความสำเร็จนะถ้าเขาจะทำ นะคะ King of Swords ก็คือพูดตรงพูดจริงจริงจังนะดุดันนะและเขาก็เป็นคนที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ใช้อารมณ์นำเหตุผลนะคะ ไม่ใช้อารมณ์นำทางในความสัมพันธ์นะคะ7นะ7เหรียญความรู้สึกนะเขาแอบมองดูคุณนานแล้วแหละนะคะ พิจารณาว่า คิดแบบเป็นเหตุเป็นผลว่า มีบุคคลอื่นหรือมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะที่มันเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นตัวที่เชื่อมโยงอ่ะนะคะในความสัมพันธ์นี้หรืออาจจะมีบุคคลอื่นที่จับตามองดูเขาอยู่ดูคุณอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะมี หน้าที่ทางการงานหรือคุณก็เหมือนกันนะคะแต่เขาคิดว่าอย่างไรคุณ กับเขาเนี่ยก็ยังเห็นกันอยู่ก็ยังดูกันอยู่อยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างรวดเร็วแบบ เป็นไปด้วยความอารมณ์ passion และไม่ได้เป็นความรักไม่มีความเป็นผู้ใหญ่หรือมันไม่สามารถที่จะพัฒนาไปในอนาคตแบบความสัมพันธ์ที่ดีได้อะนะคะเขาไม่ต้องการแบบนั้นนะคือณตอนนี้ คนนี้กลับเข้ามาคุยเนี่ยนะหมอเชื่อว่าความสัมพันธ์นะมันจะเป็นไปอย่างแบบช้าๆแต่มั่นคงคุณจะได้ติดต่อสื่อสารกัน เนี่ยกันและกันนะ7เหรียญ3เหรียญ10ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าเขาจะเจอคุณหรือเขาไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะมีความรักหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเจอคนที่ ตรงใจของเขานะคะหรือเขาอาจจะฝันเห็นคุณก่อนที่จะเจอกับคุณอะไรก็ได้นะคะเขารู้สึกเหมือนไอ้เรื่องเมจิกหรือเรื่องมหัศจรรย์หรือเรื่องอะไรพวกนี้เขาไม่ค่อยเชื่อคนคนนี้นะไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยเขาเชื่อเหตุผลนะเขาเชื่อเหตุและผลเขาไม่เชื่อ อะไรที่มันเหนือธรรมชาติอะนึกออกไหมคะเขาไม่ยอมรับเขาดื้อดึงแบบนี้แต่ตัวคุณอะอาจจะเชื่อเป็นคนของคุณนะแต่เขาเหมือนแบบ ไม่ยอมรับในทีอะต่อต้านดื้อดึงอะกับจักรวาลหรืออะไรแบบนี้คุณก็เลยคิดว่าโอเคฉันไม่สนใจจะทำอะไรแล้วชาวธาตุไฟบางทีคุณอยากจะทำอะไรให้สำเร็จเหมือนในชีวิตของคุณนะการงานการเงินคุณ management ตัวคุณเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสำเร็จไงแต่พอความรักปุ๊บทำไมฉันจะทำให้มันได้ตอนนี้ไม่ได้หรออะไรอย่างนี้นะคะจักรวาลก็เลยบอกว่า เขาไม่ให้ไงนะคะอาจจะเป็นความอีโก้หรือดื้อดึงของคุณที่จักรวาลอาจอยากบอกว่า ก็เขาไม่ให้อ่ะยังไม่ถึงเวลาเขาอาจจะดัดนิสัยความดื้อดึงของคุณด้วยที่ไม่เชื่อไม่ยอมรับหรืออะไรก็แล้วแต่ ในความสัมพันธ์นี้ที่ว่าไม่บังเอิญที่เจอกันเขาอาจจะ ดัดต้องพูดว่าดัดนิสัยนะว่าในสิ่งที่คุณอยากจะเอาตอนนั้นน่ะก็เขาก็ไม่ให้เพราะว่าคุณไม่มีอำนาจที่จะจัดการจักรวาลจะทำงานให้เองโดยที่คุณ ต้องสมดุลพลังงานก่อนนะคะเห็นไหมคะแล้วก็อยู่เฉยๆนิ่งๆเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เองพอคุณยอมแพ้ถอยออกมา ตอนที่เขาไม่ทำอะไรนะไม่ action นะคะนึกออกไหม คุณบอกโอเคจักรวาลฉันยอมแล้วฉันไม่สนใจแล้วฉันไม่เอาแล้วฉันหันมาโฟกัสงานเงินของฉันก็ได้ฉันอยู่คนเดียวก็มีความสุขดีนะคุณก็สมดุลพลังงานตัวเองคุณก็กลับมาอยู่ในพลังงานของตัวเองคุณบอกโอเคจักรวาลจัดการเลยแล้วกันฉันไม่สนใจแล้วจะเอาก็เอาจะได้ก็ได้หรือไม่ได้ก็ช่างมันเลยอะไรอย่างเงี้ยปล่อยไปอยู่ดีๆปุ๊บ คนเนี้ยก็นะคะอาจจะมีการขอเบอร์ขอไลน์หรือ ได้กลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารจนคุณรู้สึกว่าอ้าว รู้อย่างนี้ฉันไม่ต้องไปทำอะไรก็ดีแล้วอยู่เฉยๆก็ดีนะไม่ต้องเหนื่อยอย่างนี้นะคะเขาบอกว่ามันยังไม่ใช่เวลานะคะจากนี้วันที่8เดือน8เนี่ย มันเป็นเกตเวย์เหมือนประตูเนี้ยกำลังจะเปิดให้คุณนะเมื่อก่อนประตูมันยังปิดอยู่ไงคุณอยู่ฝั่งนู้นเขาอยู่ฝั่งนี้ประตูไม่เปิดคุณก็ทุบประตู เปิดเปิดเปิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่ถึงเวลาเปิดนะเขาก็เลยไม่เปิดประตูไม่ใช่คนคนนั้นไม่เปิดประตูนะจักรวาลอาจจะแบบล็อกเขาไว้ก็ได้ว่าไม่ต้องเปิดอะไรอย่างนี้เขาก็อาจจะไม่ได้มีอิทธิพลที่แบบว่าไม่อยากจะเปิดประตูมาหาคุณนะคะนึกออกไหมเขาก็เลยเหมือนนิ่งอ่ะ นะนิ่งเฉยหรือไม่ได้แสดงปฏิกิริยาที่ action ว่าก็ชอบคุณเช่นกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไม่ใช่เวลามันก็เลยทำให้มีการเข้าใจผิดอะไรเกิดขึ้นนะตอนนี้เขากลับมาคุณรู้สึกมันล็อกหัวใจตัวเองว่า ไม่อยากสนใจอ่ะมันไม่มี passion เหมือนเดิมอ่ะนะชาวธาตุไฟจริงไหมบอกหมอแจนด้วยว่าเอ้ยหมอแจนจริงว่ะอะไรอย่างนี้นะคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะ คะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะดวงเราชีวิตเราอ่ะจะเปลี่ยนประมาณเดือนสิงหานี่แหละนะคะ เพราะอะไรสิ่งที่หมอทำคลิปนี้วันนี้นะ มันมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของหมอแจนนะตั้งแต่ปีที่แล้วนะเดือนสิงหาอันนี้คือเป็นสถิตินึกออกไหมคะสถิติที่เราเก็บมาและเราก็รู้สึกว่าเอ้ย energy นี้พลังงานนี้เราควรจะทำให้กับลูกดวงอะนะคะได้ทราบได้รับรู้ มันเหมือนการเปลี่ยนเขาเรียกว่า gateway portal นะคะ8เดือน8ประตูแห่งจักรวาลหรือมิติเนี่ยเลยนะคะมันจะปรับเปลี่ยนและทำให้ชีวิตของเราอะ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อะไรบางสิ่งบางอย่างคุณให้คุณสังเกตดีๆบางสิ่งบางอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงและสิ่งนี้ มันจะเคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตในชีวิตคุณครั้งหนึ่งให้คุณคิดดีๆว่าเรื่องนี้มันคล้ายๆกับเรื่องในอดีตแต่หมอไม่สามารถระบุ detail ได้นะว่า มันเกิดกับคุณตอนอายุเท่าไหร่เพราะอันนี้มันเป็น energy พลังงานดวงรวมอะค่ะนึกออกไหมคะดวงรวมของคุณ เราไม่สามารถกำหนดได้บางคนตอนนี้คุณ40คุณอาจจะเกิดตอนอายุ20เหตุการณ์นี้คล้ายๆสิ่งนี้และมันมีบางอย่างที่คุณจะต้องแก้ไขเพราะตอนนั้นคุณอาจจะอายุ20หรืออายุ17คุณอาจจะมีวัยวุฒิคุณวุฒิไม่เพียงพอและสิ่งนี้เขาจะให้คุณกลับมาแก้ไขนะแก้ไขทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องและจะได้ความรักที่ดีหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะคือมันจะเป็นการเปลี่ยนพลังงานของคุณนะคะสอนหรือบอกอะไรบางอย่างนะเราไม่ว่าเราอายุเท่าไหร่นะคะทุกคนเรามีความเป็นเด็กมีความมั่นใจตัวเองทุกคนนะ หมอแจนก็เป็นเหมือนกันเช่นกันอันนี้กำลังจะอธิบายให้คุณเข้าใจว่า สิ่งนี้มันทำไมถึงเกิดขึ้นนะให้เราเข้าใจถ้ายังไม่ถึงเวลา เราเป็นคนที่ตัวเล็กๆนิดเดียวเราไม่สามารถไปหมุนฟันเฟืองของจักรวาลว่าฉัน อยากจะได้วันนี้แต่เราไม่สามารถทำได้ให้เราลดอีโก้หรือความมั่นใจของเราว่าเราอะ สิ่งที่เหนือการควบคุมของเราอะเราควรจะปล่อยทิ้งมันไป ให้เราทำสิ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเราเองอารมณ์เราเองและ เงินงานของเราที่จะสำเร็จได้ถูกไหมคะชาวธาตุไฟถูกต้องเนาะ เอาละนะทีนี้เดี๋ยวมาดูซิว่า นะ energy ต่อไปเนี่ยแนวโน้มในอนาคตอันใกล้ๆใกล้ๆนี้ นะคะ พลังงาน energy นะคะ The Tower นะ2เหรียญนะ การสมดุลการประคับประคองสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างกระทันหันโดยที่คุณแบบ ไม่คาดคิดนะความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น The Tower นะคะความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็อาจจะหมายถึง เราโสดเราไม่ได้คุยกับใครอยู่ดีๆเราก็ไม่โสดเราก็มีความสุขนะคะเห็นไหมคะเนี่ยความสุขเกิดขึ้นมานะมีเขาจะลงทุนในความรักความสัมพันธ์อยากจะมาขอโอกาสนะขอโอกาสแบบ ขอโอกาส เป็นการส่งข้อความอะหรือจะบอกว่าขอโอกาสหรือจะขอโทษก็ได้แต่เขาอาจจะพูดหรือไม่พูดขึ้นอยู่กับอีโก้ของเขาคนของคุณนะหมอไม่รู้แต่มันเป็นไพ่เหมือนแบบ อยากเข้ามาเป็นแบบมิตรภาพเป็นเพื่อนเป็นขอโอกาสหรือเนี่ยนะคะ ไต่ตรองไข้ควรเรื่องราวในอดีตที่คุณเคยดีเคยน่ารักแต่เขาอะ ไม่ได้เจอใครแบบคุณไม่ได้มีความสุขและรู้สึกเหมือนว่าอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเขาที่เป็นคนแบบน่ารักอะนะน่ารักทำให้เขามีความสุขเบิกบานใจอะนะในอดีตเขาอาจจะแบบว่าโอเคนะคะ เราลืมสิ่งนั้นไปได้ไหมเรากลับมามีมิตรภาพที่ดีต่อกันเราลืมเรื่องที่เป็นในอดีตอะนะอดีตที่มันแบบเนี่ย Tower ที่มันทำให้คุณสองคน ไม่รู้ว่านะมันมีอะไรที่บาดหมางจิตใจนะคะ กลับมาเป็นมิตรภาพหรือกลับมาเป็นความสุขของกันและกันเขาอยากจะมอบนะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะบางคนคุณได้ของฝันนะชาวธาตุไฟหมอไม่รู้นะเขาให้อะไรคุณนะคะ บางคนอาจจะพูดว่าขอโทษบางคนอาจจะไม่ได้พูดบางคนก็อาจจะเนียนๆ ขอเบอร์ขอไลน์แล้วก็โทรหาแล้วก็ส่งข้อความแล้วก็ อาจจะให้อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือ เปลี่ยนไปอ่ะเขาไม่เหมือนเดิม นะคะไม่เหมือนเดิมสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกไม่พึงพอใจหรือมีคนมายื่นไมตรีให้เขาเขาก็ไม่สามารถชอบใครหรือรักใครได้นะ Tower เขาไม่เอา เขาไม่ชอบนะคะหรือสิ่งที่คุณไม่เคยไม่พอใจในคนคนนี้ เนี่ยมันจบสิ้นแล้ว นะคะ Queen of Pentacles นะ เขาบอกว่าเขาอยากจะกลับมาดูแล take care ห่วงใยหรือแสดงออกซึ่งความรัก อุปสรรคปัญหามันอาจจะเป็นระยะทางระยะห่างนะสัมพันธ์ก็เช่นคุณรู้สึกว่าฉันไม่เอาแล้วนะคะอีโก้ของตัวของเขาเองหรือ ต่างคนต่างเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสูงอย่างสุดโต่งอ่ะฉันก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่เธอก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะฉันรู้ว่าเธอเป็นคนของฉันแต่ทำไมเธอไม่สนใจฉันละอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ ไม่สามารถที่จะไปบังคับบีบคอว่าเธอต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สิเนี่ยให้ได้อย่างใจฉัน <coughs> นะแต่สิ่งนี้คนคนนี้ก็อาจจะไม่ได้รู้อะไรหรอกจักรวาลจะควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างไว้ให้เรารู้จัก รอคอยนะคะรอคอยเมื่อถึงเวลาเมื่อถึงจังหวะอะไรบางสิ่งบางอย่างณตอนนี้คุณนะคะและคนคนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ห่างไกลกันนะคะแต่จะมีการเชื่อมต่อหรือติดต่อสื่อสารนะมากกว่าเดิม เขาบอกว่าให้เรานึกดูดีๆว่าสิ่งที่เราอะได้กลับย้อนมาคุยกับคนคนนี้เพราะอะไรนะคะ นะเราอย่าเพิ่งดุดันเราอย่าเพิ่งเกรี้ยวกราดเรารู้สึกว่า นะกำลังเกรี้ยวกราดดุดันว่า <laughs> นะคะ ความมั่นคงนะความมั่นคงกำลังมา การเปิดโอกาสนะคะและนะคะให้เชื่อใจเนี่ยเชื่อใจหรือมั่นใจลดความหวาดระแวงนะคะ นะให้คุณมั่นใจให้คุณเชื่อใจนะคะ King of Pentacles Queen of Pentacles นะเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าจะเหมาะสมกับเขาที่สุด ความน่ารักของคุณใจดีเทคแคร์ห่วงใย นะเขาไม่อยากให้คุณนะเนี่ยเดินหันหลังจากเขาไป แต่จริงๆแปดถ้วยมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้เดินหันหลังหรือไม่ได้เลิกนะอาจจะเป็นแบบอยู่ไกลกันอะนะคะคนคนนี้ คอยแอบมองแอบดูหรือแอบสืบส่องคุณอยู่ตลอดเวลานะ เขาจะพยายามนะเขาจะพยายามเพื่อคุณคนคนนี้ พยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าถามว่าในอดีตเขาเสียใจไหมล่ะเนี่ยที่ไม่เป็นไปอย่างใจในสถานการณ์ตอนนั้นเจ็ดดาบนะที่เขาทำเหมือนแบบหลีกหนีไป ทำให้คุณเสียใจหรือไม่แสดงออกซึ่งความรักความรู้สึกเนี่ยเจ็ดดาบไม่แสดงออกความรักความรู้สึกทำให้คุณเสียใจหรือเขานะคะ The Fool นะคะ ดูเหมือนแบบ ยังไม่ได้สนใจกับความรักหรืออาจจะเป็นคนที่แบบรักอิสระของเขานะคะแต่ณตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะอันนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่นะ Emperor นะคะพลังงานของชาว ราศีเมษขึ้นมานะคะ คือเขาดึงพลังงานตรงนี้มาแล้วว่าโอเค เขามั่นใจแล้วที่ มันอาจจะเป็นความประหม่าความไม่มั่นใจว่าตัวคุณ มีดีทุกอย่างเลยเขานั้นเหมาะสมกับคุณไหมนะคะบางคนผู้ชายของคุณ อาจจะคิดสิ่งนี้ก็ได้นะคะแต่ตอนนี้เขาคิดใหม่แล้วนะคะ เขาคิดว่า ไม่จำเป็นจะต้อง ทำบางสิ่งบางอย่างที่หลบซ่อนความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองเสียใจและคุณก็เสียใจ นะคะเขา ดึงพลังงานตรงนี้ออกมาเพื่อเป็นคนที่ พร้อมที่จะดูแล support นะพร้อมที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์และเขาเก่งและเขามั่นใจ นะเขามั่นใจแล้วว่าโอเคตัวเขามีพลังงานที่พอเพียงพอหรือจะบอกว่ามีเวลาที่จะได้คุยได้แชทนะเมื่อก่อนอาจจะแบบอุ้ยเวลารัดตัวมากเลยเวลานอนจะไม่มีทำงานเยอะเกินอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยคิดว่าส่งข้อความข่าวสารมาก็คงอ่านแล้วคงยังไม่ได้ตอบเดี๋ยวคุณก็จะโกรธงอนอีกอะไรอีกอย่างเงี้ย หรืออะไรบางอย่างนะคะเป็นสถานการณ์แบบนี้นะในความรู้พลังงานเดอะมูนนะคะมัน มีความกลัวความไม่รู้ความไม่แน่ใจความหวาดกลัวหวาดระแวงกลัวว่า ถ้าเขาจีบคุณแล้วเขาจะดีพอสำหรับคุณไหมนะคะ พลังงานเดอะมูนกลัว บางสิ่งบางอย่างนะคะกลัวว่า ตัวเขาจะเสียใจด้วยไหมตัวคุณจะหลอกเขาไหมหรืออะไรแบบนี้มันเป็นสถานการณ์คล้ายๆอย่างนี้ก็สามารถเป็นไปได้นะ นะคะ The World นะคะ High Priestess นะคะคนคนนี้นะพยายามเหมือน อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ให้ถูกใจคุณอะแต่เขาก็ยังกำลังดูคุณไม่ออกเหมือนกันนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้คุณ ไม่ได้เป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้คุณรู้สึกว่าดูยากดูไม่ออกนะคะ กำลังอยู่ในขั้นตอนที่อยู่ห่างไกลรอคอยที่จะเจอกันเขาพยายามนะคะในความรักความสัมพันธ์นี้ด้วยการที่แบบเนี่ยพยายามติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์ถึงแม้จะอยู่ไกลนะคะก็แล้วก็ตามแต่นะคะเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ่ะอยากจะเป็นคนที่แบบ เหมือนเขาประหม่าหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอ่ะมีดีไม่พอสำหรับคุณน่ะนะคะเขาพยายามคิดว่าตัวเขาเนี่ยณตอนนี้มีเวลาน่าจะประสบความสำเร็จทางงานหรืออะไรก็แล้วแต่น่าจะเหมาะสมที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ นะคะ น่าจะประมาณนี้นะ แสดงว่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณ อาจจะได้คบกับคนคนนี้ไปแบบว่ายาวแค่ไหนนะคะว่าไปถึงวันที่บั้นปลายชีวิตไหมหรือแต่งงานไหมเพราะอันนี้เราดูช่วงว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณคือมันเป็นสิ่งนี้คุณไม่แน่ใจคุณรู้สึกสับสนนะคะ คุณรู้สึกสับสนแล้วตอนนี้ ไม่แน่ใจตัวเองด้วยว่าเฮ้ยตกลงเรายังชอบเขาอยู่ไหมหรือ ในอนาคตมันมีร่วมกันจริงๆไหมหรือมันเป็นความสุขจริงๆที่ฉันต้องการไหมกำลังเริ่มหวั่นวิตกหรือกลัว แอบกลัวตัวเองว่าถ้าเขามาจริงเอาจริงฉันโดยที่ความโสดมาเนิ่นนานฉันพร้อมเอาหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อความนี้มันจะเป็นสำหรับชาวธาตุไฟบางคนนะให้คุณคอมเมนต์บอกหมอแจนซิว่าเอ้ยที่หมอแจนพูดไปจริงไหม นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ